สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า ปี หกแปด นะครับผม นะหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะอาทิตย์นี้นะยังไม่เข้าเลยทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย อืม จ่อไม่เข้าเนาะสองสี่สอง เลขตั้งเยอะตั้งแยะออกตัวเดิมเนี่ย สองสี่สองแล้วก็หนึ่งศูนย์นะ เออผมให้ศูนย์กับเก้านะครับนะฟันถูกอยู่นะ ฟันศูนย์ นะ ฟันศูนย์นะทุกคนนะ ศูนย์หนึ่งนะไม่มีโอ้จ่อก็ไม่เข้าเลย น่าเบื่ออะไรแบบเนี้ย เอ่อเน้นศูนย์สอง ศูนย์สี่ออกมาสี่สอง นะเลขออกตัวเดิม เป็นอะไรที่ยากมากเลยดาวโจนส์เนี่ย เจาะยังไม่โดนเนาะ มาลุ้นกันต่อแล้วกันครับผม หุ้นดาวโจนส์นะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็นสี่นะ ห้ากับสี่มา ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่เก้าแล้วก็สี่แปดนะครับตัวกัน ห้าหนึ่งนะ สี่หนึ่ง ห้าสอง แล้วก็สี่เจ็ดแล้วกัน คง <coughs> คงไม่ออกมาสี่สองอีกนะ คงไม่มาสี่สองสามงวดนะ เอาห้าแล้วกันมา ห้านะครับทุกคนนะห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดแล้วก็สี่ อ่ะแล้วก็สี่ศูนย์แล้วกันเนาะ หวยห้าน้อยนะครับผมอ่าไม่ใช่หวยห้าน้อย หุ้นดาวโจนส์นะครับผมเลขสองตัวก็จบไปแล้วต่อไปก็มาดูสามตัวนะครับผม ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าแปด ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ห้าแปดหนึ่ง อ่ะเรียบร้อย หุ้นดาวโจนส์นะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ